อืม
อืม อร่อยไหม
อร่อย
อืมทุกคน ตอนนี้กินส้ม ส้มม่วง อืมสตรอเบอรี่
ส้มตำบนตอน
ฮะ
ส้มตำมะยม
ส้มตำมะยม โอเคส้มตำมะยมก็ส้มตำมะยม อืมทุกคน
เปรี้ยวมาก
อืม ส้มตำมะยมเนาะอืมโอเค อืม นั่งเฉยๆลูกอ่ะ อืมอร่อย
เดี๋ยวเราไม่ได้หายไปที่ศูนย์
อืม อืม
ไม่บอกบอก
อืม
ไม่บอกบอก
ไม่บอกอะไร
ไม่บอกชื่อแบบเรือนนะฮะ
เออ
แซ่บมาก
อืม อืม
ไม่หิวน้ำเลย
อืม
แต่มันอร่อยอ่ะ
อืม กินมะม่วง
แบบ
นี่ต้นอะไร
ต้นมะม่วง
อืม
ใช่ไหม
แบบ ใช่ อืม อ่ะ อืม
มีเม็ดมันอยู่ไหมอ่ะ
อืม
เม็ดอะ มีเม็ดไหม
เปรี้ยว อร่อยค่ะทุกคน มาเด้อกินส้ม กินมะม่วง อืม
จะมา จะมาเบื่อนเด้อ
<laughs> มะม่วงเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสิลูก
เอามาเป็นพี่จ้าปู
อร่อยไหม
อร่อย
อืม อืม อร่อยด้วยกันนะคะทุกคน อืม อืม อืม
เห็นต้นมะม่วงแบบ
อืม
เห็นมะม่วง
อืมม่วงมีมะม่วงมีมา อืม
แต่สตรอเบอรี่เยอะกว่า
อืม
มะม่วงก็เยอะกว่าอันก็เยอะกว่าหมดเลย
อืม กินกับบรรยากาศนะคะ
อืมเห็นสตรอเบอรี่ด้วยเหรอ
อืมอ่ะ อ่า
อ้าว
<laughs> อืมอ่ะ อร่อย อร่อยแซ่บ
ทำไมเห็นสตรอเบอรี่อ่ะ
ๆอืม อืม เวลาชอบกินสตรอเบอรี่อ่ะ
ตอบกลิ่น
ชอบกินสตรอเบอรี่อ่ะ อืม
ตอบ
อร่อยมากค่ะทุกคน
ทำไมจะไม่ทราบ
อืม
เคี้ยวง่ายกินไม่ง่ายเลย
อืม
แต่ขมฟัน
อืม อาจจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าเอามาถ่ายตรงนี้
อาจจะมือ
อืม
ใช่
อืม เรามาถ่ายใต้ต้นมะม่วงนะคะนะ อาจจะมีมืดมั่งเนาะ วูบวาบวูบวาบมั่ง อืม อืม อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ มา ทานไปกันนะคะ อืม แซ่บ แซ่บมาก อืม เอ๊ะ อืม
ครับคำไหม
อ่ะ มา กินก่อน
อยู่สตรอเบอรี่แล้วเหรอ
อืม
หิวอะไรก็ไม่บอกนะ
หือ
หิวอะไรก็ไม่บอกนะ
อืม
ร้อน อืม
มะม่วง ตรงพื้นยังเก็บได้นะ <laughs>
โอ้ยังร่วนเต็มเลยนะ
อืม ร่วงเต็มแต่เราก็ กินได้เนาะ อ่ะ อ่ะข้าวมา
หนูช่วยกันเก็บค่ะ
อืม
จับยืนเขาว่าไม่เห็น
อืม
จับยืนเขาว่าไม่เห็น
อืม นั่งลงลูกนั่งลง อืม อืม